สวัสดีค่ะ พบกับพัดสาวกะเหรี่ยงพาเที่ยวนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูการปลูกป่าต้นน้ำนะคะ เพื่อฟื้นฟูแหล่งต้นน้ำของหมู่บ้านกล้อทอตำบลแม่จันอำเภออุ้มผางค่ะ ตามแผนการประชาคมของหมู่บ้านกล้อทอของเรานะคะ ซึ่งบ้านกล้อทอนะคะ มีต้นน้ำหลักสำคัญ สิบสาม ที่นะคะ วันนี้ก็คือเป็นพื้นที่ที่สองที่เราจะมาปลูกกันในวันนี้นะคะ เพื่อฟื้นฟูป่าแล้วก็เพื่อรักษาแหล่งต้นน้ำของหมู่บ้านกล้อทอของเราค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เดินมาถึงบริเวณจุดที่เราจะปลูกป่าแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ท่านปอเกษมมาเป็นประธานพิธีในการเปิดงานการปลูกป่าฟื้นฟูต้นน้ำในวันนี้นะคะ
ท่านปลัดรักษาการปอาวุโสอำเภออุ้มผางครับท่านปเกษมตะกูท่านหัวหน้าส่วนทุกภาคส่วนโรงเรียน ชาวบ้าน ผู้หนีภัยการสู้รบบ้านนุโพ ชาวบ้านกล้อทอ ทีมงานผู้ใหญ่บ้าน ก็สำหรับวันนี้เนี่ยโครงการของพวกเราก็คือ การปลูกต้นไม้สร้างพื้นที่ชุ่มน้ำเฉลิมพระเกียรตินะครับ ซึ่งสำหรับวัตถุประสงค์เนี่ยผมจะขออนุญาตเรียนทุกท่านนะครับ ก็คือหนึ่งเพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของดิน ลดปริมาณน้ำไหลบ่าหน้าดิน เพิ่มการซาบซึมของน้ำผ่านผิวดิน สอง เพื่อให้พื้นที่ต้นน้ำที่ได้รับความเสียหาย กลับฟื้นคืนสู่สภาพดังเดิม และกลับสู่กระบวนการจัดการโดยธรรมชาติ ด้วยวิธีของธรรมชาติโดยเร็ว
ที่เราเห็นเมื่อกี้นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของพิธีการในการเปิดพิธีวันนี้นะคะ แล้วก็วันนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยค่ะ ที่เราเห็นหลายภาคส่วนนะคะ มาช่วยกันร่วมปลูกป่าในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนไปดูแต่ละจุดแต่ละโซนในการทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ ไปดูกันค่ะ ตรงนี้ก็เป็นอีกบริเวณหนึ่งนะคะ ที่จะทำเป็นจุดพักน้ำนะคะแล้วก็นี่ค่ะก็คือตามที่เราเห็นภาพเลยค่ะ เขาจะทำคานขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาน้ำจากลำธารไหลมาก็ก็จะพักไว้ตรงนี้ แล้วก็สัตว์ป่าก็ได้กินได้ใช้ด้วยนะคะนี่ค่ะ นอกจากคนได้ใช้แล้วสัตว์ป่าก็ได้ใช้ด้วยค่ะ ก็จุดนี้ก็จะเป็นบริเวณปลูกต้นไม้เหมือนกันนะคะ ปลูกต้นไม้ปลูกเสริมค่ะ ปลูกโดยท่านปอเกษมนะคะ <laughs> อันนี้ดูเป็นที่ระลึกเดี๋ยวปีหน้ามาดูนะคะ ว่าขึ้นหรือเปล่านะคะ เราต้องมาดูด้วยค่ะ ปอจะมาดูแลเองหรือว่าปอจะปล่อยให้ธรรมชาติดูแลเอง
ต้องอยาก ให้ธรรมชาติดูแล
อ๋อให้ธรรมชาติดูแล
ส่วนเราน่าจะมาแอบให้ให้กำลังใจมันตลอด
อืมโอเค
เพราะว่าเราจะต้องมาดูบ่อยๆแล้วต่อไปนี้
อืมปอคะอยากให้ปอเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าจุดประสงค์ที่มาทำในวันนี้มีอะไรบ้าง
ก็ จริงๆแล้วอ่ะพื้นที่ตรงเนี้ยมันมันเป็นต้นน้ำอยู่แล้ว แต่ว่า โดยสภาพแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่ามีสิ่งหนึ่งที่ควรจะทำเพิ่มก็คือ
ค่ะ
แผ่ออกไปสร้างความชุ่มชื้น
ค่ะค่ะ
ถึงได้ใช้ชื่อโครงการว่าโครงการสร้างพื้นที่ชุ่มน้ำ
อ๋อ ค่ะ
เฉลิมพระเกียรตินะครับ คือหมายถึงจะแผ่ออกไปเพราะว่าอันนี้เป็นที่ลาด ถ้าเราไม่แผ่ออกไปเนี่ยน้ำมันก็จะหมดไปหายไปเดือนพฤศจิกาก็หมดละ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็จะแผ่ออกไปแล้วก็ปลูกต้นไม้เพื่อคลุมอีกทีหนึ่งให้มันชุ่มชื้น
ค่ะ แล้วต้นไม้ที่เลือกปลูกในวันนี้คือต้นไม้ที่
ก็เน้นไปที่ไม่คือที่นี่มีต้นไม้อยู่แล้วแต่เราจะเน้นต้นไม้ที่ไม่ไม่รบกวนต้นไม้อื่นก็จะเป็นตองกอเพราะเดิมอ่าช่วยอุ้มน้ำเพราะเดิมมันเป็นตองกออยู่แล้ว
เอ่อ อืมแล้วก็ ช่วยอุ้มน้ำด้วยใช่ไหมคะ ค่ะ
แล้วแต่ตอนนี้มันตายพอเราปลูกต้นตองกอตองกอเนี่ยมันจะคลุมข้างบนข้างข้างล่างก็จะชุ่มชื้นแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งคืออ่าเป็นเถาวัลย์ที่จะขึ้นเพื่อที่จะปกคลุม
ค่ะค่ะ อ๋อ ค่ะ
ให้ใต้ดินเนี่ยชุ่มชื้น
ค่ะ อยากให้ปอฝากถึงคนในหมู่บ้านของเราอะค่ะ ว่าต้นน้ำมีความสำคัญยังไงกับหมู่บ้านของเราบ้างค่ะ
ก็คือจริงๆอ่ะคิดว่าหมู่บ้านอ่ะได้มีการประชุมพิจารณาร่วมกันอยู่แล้วล่ะก็ได้ได้ร่วมมีจิตสำนึกร่วมแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่ทีเนี้ยถามว่ามีความสำคัญอย่างไรเนี่ยนะครับบ้านเราถ้าโซนข้างล่างอ่ะถูกตัดไปหมดละทีนี้มันจะอยู่รอบๆที่เป็นต้นน้ำตาน้ำถ้าเรายิ่งไปทำลายมันอีกมันเราก็จะไม่มีน้ำใช้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันก็จะส่งผลกระทบในเรื่องโดยเฉพาะเบื้องแรกเลยคือชีวิตคุณภาพชีวิตเรา
ค่ะค่ะ
หาน้ำกินก็ลำบาก
อืมอืม
ต่อไปมันจะเป็นไปกระทบไปถึงภาพลักษณ์ของพวกเราด้วย
ค่ะค่ะ
ถ้าวันน้ำเราแห้งคนข้างล่างหรือคนจะมาดูน้ำตกทีลอซูเนี่ยเห็นน้ำตกน้อยก็จะมาโทษที่เราอีก
ค่ะ โทษเรา
เราก็จะเป็นผู้เสียหายไปในตัว
ค่ะ ค่ะ
สำคัญที่สุดก็คือช่วยกันรักษาแล้วก็เราได้กินได้ใช้นั่นแหละแล้วเดี๋ยวมันจะส่งผลดี
กับทุกภาคส่วน
ทุกภาคส่วนไป
ค่ะ
ครับ
และนี่คือบริเวณต้นน้ำที่เล่าให้ฟังนะคะ เป็นจุดที่สองของหมู่บ้านกอทอตำบลแม่จันอำเภออุ้มผางนะคะ ซึ่งต้นน้ำตรงนี้นะคะ ก็โซนพื้นที่บ้านบนที่อยู่ติดถนนใหญ่นะคะ ก็จะใช้ตาน้ำตรงบริเวณจุดนี้นะคะ ไว้ใช้ในครัวเรือนนะคะ ที่เราเห็นนะอาจจะดูเหมือนขุ่นๆนะคะ แต่ว่าพอมันไหลลงไปแล้วนะมันจะใสมากนะคะ เชื่อไหมคะว่าน้ำแค่นี้สามารถใช้ได้เป็นเป็นร้อยหลังคาเรือนเลยนะคะ แล้วก็น้ำเนี่ยก็จะมีตลอดตั้งแต่หน้าแล้งแล้วก็หน้าฝนนะคะ มีมีไปตลอดนะคะ ไม่เคยแห้งนะคะ เพราะฉะนั้นเราถึงให้ความสำคัญกับต้นน้ำนะคะ น้องๆคิดว่าต้นน้ำเนี่ยมีความสำคัญกับเรามากแค่ไหน
เป็นส่วนหนึ่งในการดำรงชีวิตประจำวัน
อืม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ปลูกป่าวันนี้ก็ช่วยให้ชุมชนได้มีจิตสำนึกในการดูแลรักษาป่าของตนเองนะครับโดยเฉพาะป่าต้นน้ำแห่งนี้นะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็อยากฝากชุมชนแล้วก็ชาวบ้านที่นี่นะครับก็ป่าตรงนี้เป็นป่าต้นน้ำของเรานะครับ
อ่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันเรามีปัญหาเรื่องการปลูกพืชเชิงเดี่ยวที่
ค่ะค่ะ
อาจจะทำลายระบบนิเวศของป่าอนุรักษ์ของเราไปบ้างนะครับ
ค่ะค่ะ
แต่ในวันข้างหน้าก็ต้องอาศัยความร่วมมือของชาวบ้าน และก็กลุ่มเครือข่ายราษฎรในการแก้ไขปัญหานะครับ
ค่ะค่ะ
เพื่อช่วยให้ป่าต้นน้ำของเรามีความสมบูรณ์
ค่ะ ค่ะ
ระบบนิเวศมีความยั่งยืนตลอดไป
ค่ะบริเวณด้านหลังที่เราเห็นนะคะ ก็จะเป็นจุดที่รองลงมาจากจุดแรกที่เราไปดูตาน้ำนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะทำเป็นฝายชะลอน้ำอีกจุดหนึ่งค่ะ เพื่อที่เราจะให้น้ำมันมันพักทีละจุดแต่ละจุดนะคะ บริเวณตรงนี้ก็ปลูกตองก้อนะคะ แล้วก็มีต้นไม้ที่ว่าปลูกแล้วมันทำให้ชุ่มน้ำแล้วก็เก็บกักน้ำได้ดีนะคะ ค่ะเราก็อยู่กับเจ้าหน้าที่โคเออร์นะคะ ที่มาสนับสนุนงบประมาณในการจัดกิจกรรมปลูกป่าในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราให้พี่เขาแนะนำตัวดีกว่าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่วาวานะคะ มาจากมูลนิธิโคเออร์ค่ะ ก็เป็นหัวหน้าโครงการประจำศูนย์นุโพนะคะ
ค่ะ
ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ดีนะคะที่
ค่ะ
ทั้งโคเออร์เอง แล้วก็ส่วนในส่วนของผู้ลี้ภัยเองนะคะ ก็ได้มีส่วนร่วมนะคะที่มาจัดกิจกรรมดีๆนี้ด้วยกันนะคะ ทางโคเออร์แล้วก็ผู้ลี้ภัยเองก็มีความภาคภูมิใจนะคะ แล้วผู้ลี้ภัยเองเราก็ได้ใช้ธรรมชาติเนาะหรือว่าใช้ประโยชน์จากป่าในในพื้นที่นะคะ
ค่ะค่ะ
ก็วันนี้ก็จะเป็นวันที่ดีนะคะ
ค่ะ
ทั้งโคเออร์เองแล้วก็ทั้งผู้ลี้ภัยเองก็จะมามาร่วมปลูกป่านะคะ
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็เป็นการส่งเสริมนะคะ
ค่ะ
ส่งเสริมให้ทั้งผู้ลี้ภัยเองหรือว่าหมู่บ้านไทยเอง
ค่ะ
มีสัมพันธภาพที่ดีค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆเราก็เป็นพี่น้องนะคะ เป็นพี่น้องที่จะร่วมกันทำงาน
ค่ะค่ะ
แล้วก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยค่ะ เราก็จะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ต่อเนื่องนะคะ แล้วก็คิดว่าทางทั้งโคเออร์เองทางผู้ลี้ภัยเองก็ยังจะสนับสนุนหรือว่าร่วมมืออย่างนี้ไปต่อไปในอนาคตค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้เนี่ยก็เป็นกิจกรรมที่ดีอีกหนึ่งวัน ก็ปลูกป่าเหมือนเดิม ตามโครงการแผนพัฒนาฟื้นฟู ดูแลรักษาป่าต้นน้ำซึ่งเฉพาะหมู่บ้านกล้อทอเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสิบสามจุด เมื่อสองเดือนที่แล้วเนี่ยเราก็เริ่มไปเป็นจุดแรกก็คือตาน้ำทีบอคีสำหรับวันนี้ก็ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกห้า เราก็ปลูกเป็นครั้งที่สอง ก็คือจุดที่สอง ใน สิบสาม จุดสำหรับจุดนี้เนี่ยจะแปลกกว่าที่อื่นนิดนึง ก็คือจะแตกต่างนิดนึง ก็คือลักษณะว่าป่าเนี่ยอุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว แต่ว่าเรามาปลูกเสริม ก็คือเราใช้คำว่าเพิ่มความชุ่มชื้น เพื่อที่ว่าตาน้ำตรงนั้นเนี่ย น้ำมันจะอยู่ได้จนถึงหน้าแล้งถึงเดือนไหนแล้วก็แล้วแต่ก็คือเหมือนถ้ายิ่งชุ่มชื้นยิ่งนาน น้ำก็จะมีมากขึ้นแล้วก็ต้นไม้ก็จะอยู่มากขึ้น แล้วก็จะสร้างก็จะต่อยอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สำหรับงบประมาณในวันนี้เนี่ยก็จะเราได้รับการสนับสนุนจากองค์กรเหมือนกัน ซึ่งชื่อว่ามูลนิธิโคเออร์ โคเออร์ฟาวเดชั่น แล้วก็มาช่วยพวกเรา ซึ่งโคเออร์เนี่ยหลักๆเขาทำงานไปในศูนย์อพยพในพื้นที่พักพิง ซึ่งดังนั้นเราอาศัยเป็นเครือข่ายซึ่งกัน แล้วก็ทางโคเออร์ทางปลัดนะครับ ทางปลัดก็ก็เป็นหัวหน้าพื้นที่พักพิงด้วย ก็เอาผู้ลี้ภัยนะครับ ผู้ลี้ภัยการสู้รบในโนโพเนี่ยจำนวนกว่าร้อยชีวิตมาช่วยมาช่วยพวกเราปลูกด้วย เพื่อที่ว่าพวกเขาเนี่ยได้มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยได้มาหลบหลบความเดือดร้อนมาอยู่ในประเทศไทย แล้วก็พวกเราดูแลอยู่ ดูแลเสร็จปั๊บเนี่ยในการ มาปลูกป่าปลูกอะไรเหมือนกับเป็นการขอบคุณขอบคุณแผ่นดินไทยขอบคุณประชาชนไทยขอบคุณในหลวงเราด้วย ถัดไปนะครับวันที่ สิบเอ็ด สิงหาผมก็จะเริ่มจุดที่สามก็คือจุดโพซุยต้นน้ำโพซุยก็จะอยู่ทางฝั่งนู้นที่จะติดชายแดนพม่าหน่อย ก็วันที่ สิบเอ็ด ก็จะเรียนเชิญชาวบ้านและทุกคนเหมือนเดิมนะครับ ก็ขอกลับ ขอบคุณทุกคนครับผมขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ เราก็ได้พาเพื่อนๆทุกคนมาดูการปลูกป่าจุดที่สองของหมู่บ้านกอทอตำบลแม่จันอำเภออุ้มผางนะคะ ซึ่งตามแผนการปลูกป่าฟื้นฟูป่าต้นน้ำของหมู่บ้านเราจะมีทั้งหมด สิบสาม จุดนะคะ แล้วก็ครั้งนี้ที่พามาก็คือจุดที่สองนะคะ ซึ่งในหน้าฝนนี้ถ้าเกิดว่าเอ่อเวลามันได้ที่หรือว่าชาวบ้านพร้อมเพรียงกันเมื่อไหร่เราก็จะมีการปลูกป่าจนครบทั้ง สิบสาม จุดนะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ ติดตามกิจกรรมดีๆที่เราทำในหมู่บ้านของเราแบบนี้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวกะเหรี่ยงพาเที่ยวแล้วก็เพจและแม่จันให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ